น็อต วิศรุต โพสต์ภาพล่าสุด เกิดอะไรขึ้น แฟนๆ คอมเมนต์ทักสนั่น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของซุปตาร์ตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยา ฮาร์เก็ต กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุต รังสี สิงห์พิพัฒน์ หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจสายฟ้าพายุ ที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก แถมเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแม่ชมพู่ยังได้ประกาศข่าวดี ตั้งท้องลูกสาวคนที่สามแล้วด้วยค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของน็อต วิศรุต เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดสูท โพสท่าเท่ๆ แบ็คกราวด์เป็นรถยนต์หรูยี่ห้อดังระดับโลก หลังจากนั้นต่างก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมในความหล่อและสังเกตว่าภาพนี้ของพ่อน็อต มุมนี้คือพี่สายฟ้าถอดแบบความหล่อกันมาเป๊ะๆ